ล่าสุดจเรตำรวจสั่งให้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบทั่วประเทศและรวบรวมหลักฐานกรณีส่วยสติ๊กเกอร์รถบรรทุกครับ กรณีที่นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลออกมาเปิดโปงข้อมูลส่วยสติ๊กเกอร์รถบรรทุกล่าสุดพลตำรวจเอกวิสนุ ปราสาททองโอสถจเรตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้จเรตำรวจทั่วประเทศลงพื้นที่รวบรวมข้อมูลและพยานหลักฐานต่างๆอีกทั้งเตรียมเชิญนายวิโรจน์และนายกสมาพันธ์รถบรรทุกแห่งประเทศไทยรวมถึงตำรวจทางหลวงที่ถูกพาดพิงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการรับส่วยเข้ามาให้ข้อมูลด้วย คดีนี้จะเป็นคดีแรกเลยนะครับที่มีการเชิญคณะกรรมการพิจารณาร้องเรียนเรื่องตำรวจเข้ามาเป็นผู้ร่วมพิจารณาซึ่งจะมีความเข้มข้นต่างจากเดิมและคาดว่าจะทราบผลภายใน 15 วัน ขณะที่สมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยยอมรับว่าส่วยสติ๊กเกอร์นี้มีมานานแล้วครับโดยมีการเรียกเก็บตั้งแต่ 4,000 ถึง 20,000 บาทต่อคันต่อเดือน รวมถึงถ้าบรรทุกน้ำหนักเกินต้องจ่ายกว่า 20,000 บาทต่อคันต่อเดือนด้วยเช่นกัน ส่วนที่สถานีตรวจสอบน้ำหนักวังน้อยขาออกสำนักงานควบคุมน้ำหนักยานพาหนะกรมทางหลวงพบข้อมูลว่าในรอบ 8 เดือนที่ผ่านมาเฉพาะสถานีนี้แห่งเดียวนะครับจับรถบรรทุกที่น้ำหนักเกินกำหนดเกือบ 300 คันในจำนวนนี้เป็นรถที่ติดสติ๊กเกอร์จ่ายส่วยจำนวน 24 คันครับ